สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้ป้านำซีรี่ย์เกาหลีสุดพิเศษประจำเดือนนี้มาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ ถือว่าเป็นโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่โปรเจกต์หนึ่งของซีรี่ย์เกาหลีเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของผู้กำกับถึง แปด คน ที่มารังสรรค์ให้เกิดโปรเจกต์พิเศษนี้ขึ้นมา ว่ามันจะสุดขนาดไหนเป็นแนวอะไร น่าลุ้นจริงๆนะคะ เราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะโปรเจกต์ซีรีส์สุดพิเศษนี้มีชื่อว่า SF8 แนวของเรื่องคือ Sci-Fi เทคโนโลยี และระทึกขวัญค่ะ เป็นเรื่องราวทั้งหมด แปด ตอนด้วยกัน ตอนละ หนึ่ง อี พี จบสมบูรณ์ในตอนนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ มาเริ่มกันที่ตอนที่หนึ่งเลยค่ะ The Player ในบ้านดูแลผู้ป่วยแห่งหนึ่ง มีผู้ป่วยอาการโคม่าอยู่หนึ่งคนที่นอนป่วยมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วโดยในบ้านหลังนี้ยังมีคนดูแลผู้ป่วยและหุ่นยนต์พยาบาลร่วมดูแลและอาศัยอยู่ร่วมกัน จนมาวันหนึ่งผู้ดูแลผู้ป่วยรายนี้เริ่มที่จะดูแลไม่ไหวแล้ว หุ่นยนต์พยาบาลก็เกิดความเครียดเพราะเธอถูกตั้งโปรแกรมมาว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งรอดอีกคนต้องตาย สุดท้ายหุ่นยนต์พยาบาลจะเลือกใครให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ร่วมลุ้นและรับชมได้เลยค่ะตอนที่สอง Blink นางเอกเป็นตำรวจสายสืบที่ทำงานตามเซนส์และความสามารถของตัวเอง เธอกำลังตามสืบคดีอยู่คดีหนึ่ง และเธอได้ทำผู้ต้องสงสัยในคดีนั้นหลุดมือไป ในที่สุด เธอได้รับการช่วยเหลือในการตามจับผู้ต้องสงสัยรายนี้จาก เอ ไอ ที่ฝังในสมองของเธอ สุดท้ายเธอจะสามารถตามจับผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้สำเร็จหรือไม่ ร่วมลุ้นและรับชมได้เลยค่ะตอนที่สาม โจอัน กาแล็กซี่ เรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่โลกในอนาคตแบ่งประชากรออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือ ซี เอส ซึ่งประชากรในกลุ่มนี้จะได้รับการฉีดแอนติบอดีตั้งแต่ยังเด็ก และมีอายุถึง หนึ่งร้อย ปี กับอีกกลุ่มคือ เอ็น เอส ประชากรระดับล่างที่ไม่มีโอกาสได้ฉีดแอนติบอดี ทำให้มีอายุเฉลี่ยเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น หนึ่งหนุ่มมาจากประชากรกลุ่ม ซี เอส ที่ไม่ได้รับการฉีดแอนติบอดีเพราะความผิดพลาดของโรงพยาบาล ปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว พบรักกับหญิงประชากรระดับ เอ็น เอส เขาจึงเริ่มผูกพันกับเธอ และการใช้ชีวิตในระดับ เอ็น เอส จนก่อตัวเป็นความรักในที่สุดค่ะ สุดท้ายจุดจบของหนุ่มสาวสองคนนี้จะเป็นอย่างไร ร่วมลุ้นและรับชมได้เลยค่ะ ตอนที่สี่ มันชิน เธอและเขาค้นพบความลับบางอย่างของ เอ ไอ ที่มีชื่อว่ามันชิน จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อโลกของเราถูกขับเคลื่อนไปด้วยการทำนายของ เอ ไอ ที่มีความถูกต้อง แม่นยำ และทุกคนในโลกนี้ต่างยกย่องเจ้ามันชินให้เทียบเท่ากับพระเจ้า สุดท้ายความลับของ เอ ไอ ที่ซ่อนอยู่คืออะไร ร่วมลุ้นและรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ ห้า White Crow นางเอกเป็นเกมสตรีมเมอร์ที่โด่งดัง โดยเธอมีภาพลักษณ์เป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยน อยู่มาวันหนึ่งเธอได้เข้าร่วมรายการถ่ายทอดสดเกมโชว์โลกเสมือนจริง จากการเข้าร่วมในรายการนี้ทำให้เธอถูกขังอยู่ในเกมสยองขวัญ ซึ่งรวบรวมเอาความกลัวของเกมเมอร์แต่ละคนไว้ สุดท้ายเธอจะหลุดออกมาจากเกมสยองขวัญนี้ได้หรือไม่ ร่วมลุ้นและรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ หก Love Virtually เรื่องราวความรักของชายหญิงสองคนที่ต่างพบรักกันในแอปหาคู่ที่อินเทรนด์อยู่ในขณะนั้น พวกเขาทั้งคู่ต่างใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปของตัวเองก่อนการศัลยกรรม เป็นซีรี่ส์ที่สะท้อนสภาพสังคมในปัจจุบันว่าภาพลักษณ์มีผลหรือไม่มีผลต่อความสัมพันธ์กันแน่ ไปร่วมหาคำตอบได้ในซีรี่ส์ อี พี นี้เลยค่ะ ตอนที่ เจ็ด Baby is Over Outside เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งอาทิตย์ที่โลกใบนี้กำลังจะแตกสลายไป เขาและเธอเพิ่งจะได้พบกันและเริ่มสานสัมพันธ์แห่งรัก แต่เวลาเพียงแค่นี้จะทำให้ความรักของเขาทั้งสองคนไปในทิศทางไหน พวกเขาจะสามารถช่วยโลกใบนี้ไม่ให้สลายไปได้หรือไม่ ร่วมลุ้นและรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่ แปด Empty Body แม่ซึ่งสูญเสียลูกชายของเธอไป แต่ได้รับการช่วยเหลือจาก เอ ไอ ที่รวบรวมชิ้นส่วนสมอง ทำให้เธอติดต่อกับลูกชายได้อีกครั้ง แต่มันไม่จบเพียงแค่นั้นนะสิ เมื่อเธอเริ่มรู้สึกว่าลูกชายของเธอไม่เหมือนเดิม และดูเหมือนว่า เอ ไอ กำลังหลอกเธออยู่ พอได้ทำลายลูกชายของเธอไปแล้ว สุดท้ายจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของซีรี่ส์เรื่องนี้นะคะ ป้าจะแนะนำเป็นตอนๆไปเลยค่ะ ตอน The Player หนึ่ง อียูยอง สอง เยซูจอง และ สาม ยอมเฮรันค่ะ ตอน Blink หนึ่ง อีซียอง และ สอง ฮาจุนค่ะ ตอน โจอันกาแล็กซี่ หนึ่ง คิมโบลา สอง เชซองอึน และ สาม ยุนจองฮุนค่ะ ตอน มันชิน หนึ่ง อียอนนี สอง อีดงฮี สาม นัมยองยอน และ สี่ ซอฮยอนวูค่ะ ตอน ไวท์โคร หนึ่ง อันฮียอน สอง อีเซฮี และ สาม ชินโซยุลค่ะ ตอน Love Virtually หนึ่ง เชชีวอน แห่งวงซูเปอร์จูเนียร์ สอง ยูอี แห่งวง After School สาม อันเซฮา และ สี่ คิมฮันนาค่ะ ตอน Baby is Over Outside หนึ่ง อีเดวิด สอง ชินอึนซู สาม แบแฮซอน และ สี่ ควางจองมินค่ะ และตอนสุดท้ายนะคะ Empty Body หนึ่ง มุนโซลี และ สอง ชางยุนซังค่ะ โปรเจกต์ซีรี่ส์มิติใหม่ของวงการซีรี่ส์เกาหลีกับการรวมตัวกันของ แปด ผู้กำกับของสมาคมผู้กำกับแห่งประเทศเกาหลีใต้ อาทิ คิมกิวดง ฮันการัม อียุนจอง โนจ๊อก ชางซอนซู โอกีฮวาน อันกุกจิน และคิมอึยซอกค่ะ ที่ช่วยกันรังสรรค์ผลงานโปรเจกต์นี้ออกมาภายใต้แนวความคิดในรูปแบบของซีรี่ส์กึ่งภาพยนตร์ แนวไซไฟ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของตัวละครผ่านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์หลายแขนง ที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสการชมซีรี่ส์แต่เหมือนเรากำลังชมภาพยนตร์อยู่ด้วยโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ตอนด้วยกัน ตอนละ หนึ่ง อี พี นะคะ แต่ละ อี พี จะดำเนินเรื่องให้จบภายในตอนนั้นเลย เท่ากับว่าเราจะได้ดูกันถึง แปด เรื่องด้วยกันค่ะ ภายในโปรเจกต์เดียว แถมยังได้ดาราชั้นนำอีกกว่า สิบหก คนมาร่วมแสดงด้วย เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ แปด เรื่องราวของ แปด ผู้กำกับแต่ละคนก็นำเสนอแนวไม่เหมือนกัน มีหลายแนวให้เราดูไม่เบื่อกันเลยทีเดียว แต่ละเรื่องจากตัวอย่างด้านบนก็น่าดูทุกเรื่องเลยนะคะ ใครสายซีรี่ส์แนวนี้ชอบความแปลกใหม่ล้ำหน้าก้าวไกลไม่ควรพลาดกับโปรเจกต์ซีรี่ส์ชุดนี้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ โปรเจกต์ซีรี่ส์ชุดนี้รับชมได้ทุกวันศุกร์ทางช่อง MBC On Air Ep หนึ่ง ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งหมด แปด อี พี อี พี ละ หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มาอาทิตย์ละ หนึ่ง ตอนเท่านั้นค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรี่ส์ดีๆส่งถึงมือคุณ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรี่ส์อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้ค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ